ครับผม วันนี้ มาพบกับ วันแรก รายการกล้องการก่อสร้างการปรับปรุงอาคาร เรามาเลยหมวดที่หนึ่งของงานก่อสร้างกันนะครับ ก็คือหมวดการเตรียมการ เตรียมงานก่อสร้าง วันนี้เรามีงานเคลียร์ริ่งกัน เราพาไปเลยกันนะครับผม งานเคลียร์งานเคลียร์พื้นที่ตอนนี้ขอบเขต ของเราที่ที่ทำ สร้างอาคารที่ปักให้คนงานของ อ่าลงผลไม้แห่งนี้นะครับผมเพื่อลานสกา วันนี้เราได้เคลียร์มามั่งแล้วตอนเช้า นะครับ ยังเรือของอีกหลวงเรื่องนี้ครับต้องเคลียร์ นี่เราต้องเคลียร์ ตอนนี้แมคโครก็มาทำทาง เลยจะเปิด ให้การขนส่ง แนวเล็กกันนี้เป็นแนว พื้นที่ในการที่ปัง แต่ว่าอย่างนี้ เราทางจะเข้ามาทางนี้นะ ตามโม่รถ สิบล้อ แล้วก็ใช้พื้นที่ แต่ยังต้มดินไม่ได้ นะ นี่เราก็ ข้อป้านตั้งก็ พอดีตั้งนน ที่โรงงาน มัน อ่าปืนกลัวปืนตรงนี้มีปัญหา พอรถนัก การไฟฟ้าก็มาเดินใช้อยู่ แต่ว่าเดี๋ยว รถสิบล้อ ไม่เอามานี่เดียวข้าได้ไหม ที่โกงกว้างๆนะจะก้าวได้อยู่ เนี่ย มันไม่โก ตรงนี้ไม่ได้ เนี่ยต่างนี่ นี่รถเข้าตรงนี้ หมวดการก่อสร้างหมวดหมวดแรกหมวดที่หนึ่ง ของการก่อสร้างของงานก่อสร้าง อืม เข้าได้เข้าได้แต่นะ สิบโลเข้าได้
เข้าได้ปลองกว้าง
อืม มันทำแลมให้มันแลมลาดลาดขึ้นไปอีกนะ นะครับผมก็คอยติดตาม หมวดที่หนึ่งการวางพังในวัน คลิปถัดไปนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันแล้ว